และนี่คือหูฟังไร้สายของแบรนด์ ZTEC นะครับ มีชื่อว่า TUNE BUDS สำหรับแบรนด์ Ztec นะครับ เป็นแบรนด์ที่เป็นผู้นำในด้านทางอุปกรณ์เสริม มือถือและอุปกรณ์ gadget ต่างๆ ที่ทันสมัย มุ่งเน้นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวัน อย่างหูฟังรุ่นนี้ TUNE BUDS เป็นหูฟังอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่น่าสนใจมาก กับราคาเพียงแค่ สามร้อย กว่าบาท ช่วงโปรโมชั่นแบบนี้นะครับ ก็จะมีของแถมพิเศษครับ ตรงนี้เป็นจุกแบบโฟมพิเศษนะครับ มีขนาดแต่ไซส์ S M L บอกเลยว่าใส่แล้วหูฟังนุ่มมากๆครับสำหรับอุปกรณ์ภายในกล่องที่มีมาให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นคู่มือการเชื่อมต่อบลูทูธ ส่วนตัวนี้จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ โดยรวมต้องบอกเลยว่าคู่มือทั้งหมดเนี่ยเป็นแบบภาษาไทยทั้งหมดนะครับ เข้าใจง่ายๆมากๆครับ ส่วนตัวนี้เป็นสายชาร์จแบบ Type C แล้วก็ตัวจุกยางที่แถมมาให้ภายในกล่องนะครับ ZTEC TUNE BUDS ผลิตจากวัสดุ เอ บี เอส คุณภาพสูง ดีไซน์ทันสมัยขนาดเล็กพกพาสะดวก น้ำหนักเพียงแค่ สามสิบแปดจุดแปด กรัมเท่านั้น ด้านหน้าเคสมีไฟ แอล อี ดี แสดงสถานะแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เคสชาร์จขนาด สองร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์เวลาในการใช้งานสูงสุด สามสิบหก ชั่วโมง สำหรับในส่วนการใช้งานหูฟังหนึ่งครั้ง สามารถฟังเพลงได้นาน ห้า ชั่วโมง รองรับการใช้งานชาร์จเคสแบบ ยู เอส บี Type C ชาร์จเคสเต็มใน สอง ชั่วโมงนะครับ และชาร์จหูฟังหนึ่งข้างเต็มใน หนึ่ง ชั่วโมง สวมใส่สบายนะครับ ด้วยการออกแบบตามสรีรศาสตร์ของคนเอเชีย ทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถสวมใส่ได้นานมากขึ้น และไม่รู้สึกเจ็บหูเมื่อใส่นานๆ ลักษณะของหูฟังรุ่นนี้นะครับ เป็นแบบ inear หูฟังหนึ่งข้างมีน้ำหนัก สามจุดเจ็ดห้า กรัม มาพร้อม driver ขนาด สิบสาม มิลลิเมตร ให้เสียงที่หนักแน่นทรงพลัง ปรับจูนเสียงโดยผู้เชี่ยวชาญให้เข้ากับการฟังของคนไทยมากที่สุด จะพูดคุยสนทนาเสียงคมชัดด้วยไมโครโฟนถึง สอง ตัว เทคโนโลยีลดเสียงรบกวน Beam Foaming ช่วยในเรื่องของการเก็บเสียงสนทนาของผู้ใช้งานให้ดีมากยิ่งขึ้น ZTEC TUNE BUDS รุ่นนี้นะครับ จากที่เราซื้อมาแล้วเนี่ย เขาจะแถมตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้เหมือนกับว่าเป็นจุกหูฟังที่เป็นแบบโฟมนะครับ คือมีความพิเศษที่ว่าพอเราใส่หูฟังเราแล้วเนี่ย จะมีความนุ่มใส่หูเป็นพิเศษมากๆเลยครับ และอีกอย่างนะครับ เนื่องจากมันเป็นโฟมแบบนี้ มันจะสามารถลดเสียงรบกวนจากภายนอกเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นอีกด้วยครับ ตัวหูฟังนะครับ สามารถทำงานร่วมกับแอป Ztec นะครับ ดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS ช่วยเพิ่มอิสระในการปรับจูนเสียง และการปรับควบคุมหูฟังได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ปรับปุ่มการสั่งงานต่างๆ เปิดปิด game mode และปรับ อี คิว เสียงได้อีกด้วย การเชื่อมต่อของหูฟังมีความเสถียรสูงด้วยบลูทูธ ห้าจุดสาม สำหรับในส่วนของวิธีการใช้งานนะครับ ผมบอกเพื่อนเลยว่าง่ายมากครับ เพราะคู่มือเขาเนี่ยเป็นภาษาไทยนะครับ จะบอกรายละเอียดการใช้งานทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแตะหนึ่งครั้งคืออะไร แตะสองครั้งคืออะไร แตะสามครั้งคืออะไรเนี่ย ภายในคู่มือของเรานะครับ ก็จะบอกรายละเอียดทั้งหมดเลยครับ ตรงนี้ทำให้เพื่อนๆเนี่ยสบายใจได้เลยครับ ต่อไปนะครับเพื่อนๆ เรามาทดสอบฟังคุณภาพของเสียงกันเลยนะครับว่าคุณภาพเป็นแบบไหนครับ
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive.
ต่อไปนะครับ ผมจะจำลองในการที่โทรเข้ามานะครับ แล้วลองฟังเสียงของหูฟังด้วยว่าเวลาสนทนากันเนี่ย เสียงหูฟังจะเป็นแบบไหนนะครับ สวัสดีครับ ได้ยินไหม
สวัสดีค่ะ ได้ยินค่ะ ตอนนี้กำลังทดสอบหูฟังแบรนด์ ZTEC อยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังทดสอบหูฟังแบรนด์ ZTEC อยู่ค่ะ ได้ยินนะคะ
นี่แหละครับเพื่อนๆ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลง สนทนา หรือแม้กระทั่งเล่นเกม บอกได้ว่าหูฟังของ ZTEC TUNE BUDS รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์เพื่อนๆได้อย่างแน่นอนครับ หากเพื่อนๆท่านไหนดูแล้วสนใจนะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่ด้านล่างของวิดีโอชุดนี้เลยครับ ผมได้แปะลิงก์ร้านที่มีคุณภาพไว้เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับ สำหรับการรับชม สวัสดีครับ